แมวเหมียวแม่สีทอง แม่สีทองนอนเล่นกับแพนด้าหนวด <laughs> เล่นกับแพนด้าหนวด เดินเล่นกันดูแลเลียขนให้กัน แมวเหมียวเด็กวัดโป่งชัย อยู่มาคนละที่ มาอยู่ที่นี่ด้วยกันก็ต้องรักกัน รักกัน รักกัน รักกันดี พี่น้องกัน ใครอยู่ตรงนี้ ศรีสุดา ศรีสุดานั่งเล่นตรงนี้ <laughs> ศรีสุดาอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียว นี่ใครเอ่ย น้องเทาเล็กจ้า เทาเล็กอยู่นี่เนาะ นี่ใครอยู่ตรงนี้ ใครนี่ ใครเอ่ย มณีทรัพย์ มณีทรัพย์อยู่นี่นะ มณีทรัพย์ <laughs> ครับ ก็ช่องนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเท่าไหร่นะ วันนี้ขอโอกาสถ่ายสักคลิปหนึ่ง นานๆ ออกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะ ที่ได้รับรู้รับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ของน้องเหมียว เด็กๆ วัดโป่งชัย น้องเหมียว น้องไก่ น้องเต่า ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ครับ ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ